สวัสดีครับ Knotty teded วาไรตี้กีฬาและทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ ห้า ตุลาคม หกสิบสี่ เมื่อวาน สอง ตัวที่ให้ไปก็เละเทะนะครับ ตายทั้ง สอง ตัว วันนี้ก็ขอแก้ตัวกันอีกครั้งครับค่ำคืนสำหรับวันอังคาร ฟุตบอลมีน้อยนะครับ มีลีกไม่กี่ลีก มีฟุตบอลอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ มีลีกเล็กๆ อีกไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะเข้าสู่สัปดาห์พักเบรกทีมชาติหรือฟีฟ่าเดย์ ก็คัดสรรมา สอง ตัวเช่นเคย คู่แรกเป็นฟุตบอลซุปเปอร์สวีเดนซูเปอร์เลเทนคู่ระหว่าง เอ่อเทเลบอกเปิดบ้านรับการมาเยือนของแลนสโกนาเจ้าบ้านอยู่อันดับหกของตาราง ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับห้าของตาราง แฮนดิแคปเปิดมาเป็นเทเลบอกครับ เจ้าบ้านต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า หรือว่าครึ่งลูก ผลงานห้านัดหลังสุดนะครับ เทเลบอกชนะหนึ่ง แพ้สอง เสมอสอง ส่วนแลนโกนาเองชนะสอง แพ้สาม ผลงานที่พบกันมานะครับ เป็นเทเลบอกทำได้ดีกว่าชัดเจน ชนะไปได้สามครั้ง เสมอหนึ่งครั้ง แล้วก็แลนโกนาชนะไปได้หนึ่งครั้งครับนัดนี้นะครับผมมองดูว่าฟอร์มการเล่นนะครับค่อนข้างที่เจอกันมานะครับเทเลบอกค่อนข้างทำได้ดีในเวลาที่เจอแลนสโกนานะครับแฮนดิแคปบังคับให้ เจ้าบ้านชนะหนึ่งเม็ดเพื่อเฮเต็ม มองว่านัดนี้มีโอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะสูงนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเทเลบอกครับ ตัวที่สองเป็นฟุตบอลอังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับเป็นคู่ระหว่างอันซิงแคมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิมบี้ทาวน์อันซิงแคมเป็นทีมอันดับหกของตารางนะครับส่วนกิมบี้ทาวน์เองตอนนี้รั้งจ่าฝูงอยู่นะครับแฮนดิแคปเปิดมานะครับเป็นกิมบี้ทาวน์บุกมาต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์ทับศูนย์จุดห้า นะครับหรือว่าปอปานั่นเองเสมอควบครึ่งก็ฟอร์มนัดหลังสุดนะครับอันซิงแคมทำทำได้ดีนะครับค่อนข้างทำได้ดีคือชนะสี่แล้วก็แพ้เพียงหนึ่งนัดส่วนกิมบี้ทาวน์นะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ผลงานที่พบกันมาห้านัดหลังสุดนะครับก็เป็นเอ่อ อันซิงแคมนะครับชนะได้สองนัดแล้วก็เสมอกันไปสองนัดแล้วก็กิมบี้ทาวน์ชนะได้หนึ่งนัดผมมองว่าฟอร์มการเล่นตอนนี้นะครับอันซิงแคมกำลังดุดันนะครับชนะมาได้สี่นัดนะครับแล้วก็ผลงานเก่าๆที่พบกันมานะครับก็มักจะทำได้ดีกว่ากิมบี้นะครับแล้วก็นัดเนี้ยผมมองว่าโอกาสเสมอค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ค่อนข้างยากที่กิมบี้จะบุกมาชนะอันซิงแคมถึงถิ่นนะครับแฮนดิแคปแบบนี้นะครับเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับอย่างน้อยมีอุ่นใจน่าจะได้หนึ่งมุมหรือไม่อาจจะได้เต็มนะครับสองตัวที่ผมคัดมาให้วันนี้ก็ตัวแรกนะครับ เป็นเทเลบอกส่วนตัวที่สองนะครับเป็นอันซิงแคมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับผมวันนี้ Knotty teded สวัสดีครับ
Election, it go logic first, and I'm up next. I do not converse, I just cut.